สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็มาอัปเดตกันระหว่างวันนะ ก็จะบอกเลยว่าวันนี้นี่เหมือนฝนจะตกแล้วด้วยนะฮะ โอ้โห บรรยากาศก็อึมครึมเลยทีเดียวฮะ ใครที่ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะ วันนี้มาเข้าเรื่องกันครับ ก็เก็บมาฝากกันครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วอีกแล้วพูดไม่ชัดเลยทีเดียวนะฮะ นี่เลยตามที่ขึ้นให้ดูอยู่ฮะ เขาลงไว้ว่า Celine Photo Shoot Today นะฮะ เออ เห็นไหมฮะ เห็นที่กล่องข้าวไหมฮะ มีรูปใครติดอยู่นะฮะ แอดมินนี่ชอบในความที่มีสติกเกอร์ที่เป็นรูปหน้าน้องติดบนกล่องข้าวจริงๆนะฮะ เออ ดูรู้สึกว่าถ้าใครได้กินเข้าไปแล้วคุณจะมีพลังมี inspire นะฮะ มีแรงบันดาลใจ เออ น่ารักสร้างสรรค์ไปอีกนะฮะ ในส่วนของ Celine เนาะ แอดมินก็พูดตามตรงนะฮะว่าแอดมินก็ยังไม่ได้กินข้าวนะ พอเห็นข้าวกล่องของน้องแล้วเนี่ยแหมแอดมินก็อยากจะกินมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะกล่องที่มีรูปเต้าแปะอยู่นะฮะ ก็จะแกะสติกเกอร์นะฮะ เลาะออกมาแล้วก็เอามาติดไว้ที่คอมพิวเตอร์ หรือว่าติดไว้ที่โน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ อ่ะ ก็มีหลายๆคนนะฮะ เขาบอกว่านี่หรือเปล่าอาจจะเป็นเหตุผลที่น้องจำเป็นที่จะต้องกลับมาที่เกาหลีโดยเร็วนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนบอกว่ามีคิวงานก็เลยต้องกลับมานะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหตุผลในการมา support รองรับได้เป็นอย่างดีนะฮะ ถ้าน้องต้องกลับมาไวเพราะว่ามีงานรอแบบนี้เนาะ เพราะว่าน้องก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะ อาจจะได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดินหน้าลุยงานกันต่อนะฮะ ซึ่งตารางคิวเนี่ยเขาคงวางเอาไว้นานแล้วแหละ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปนะฮะที่มีออกมาให้หลายๆคนได้ดูกัน ตอนนี้มีแค่สองรูปเอง แอดมินหาเพิ่มไม่ได้เลย ใครมีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แต่ว่าแอดมินชอบรูปกล่องข้าวที่มีสติกเกอร์รูปน้องมากเลยฮะ <laughs> อยากได้นะฮะ ก็ต้องรอดูนะฮะว่างานเซตนี้นะฮะจะเป็นเซตไหนนะฮะ ซึ่งแอดมินก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะเป็น product ตัวไหนของ Celine นะฮะ อาจจะเป็นสินค้าตัวใหม่หรือว่าอาจจะเป็นการทำแคมเปญโปรโมทอะไรบางอย่าง อันนี้ก็ต้องรอ confirm จาก Official นะฮะ ยังไม่สามารถจะตอบอะไรได้นะฮะ แต่เท่าที่พอจะเดาๆกันได้เนี่ย คาดว่าน่าจะมีการถ่ายงานของ Celine เกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีรูปเข้ากล่องแบบนี้ก็มีการถ่ายงานจริงๆเนาะ และอย่างอันนี้ที่เข้ากล่องเนี่ยก็มีสติกเกอร์ Celine แปะ มีรูปน้องแปะเนาะ เพราะงั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นของจริงแหละ ไม่น่ามีใครทำเข้ากล่องแล้วติดสติกเกอร์เล่นนะ <laughs> ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นงานเซตไหนเนาะ แอดมินก็ต้องบอกเลยว่าแอดมินยังคงสนใจสติกเกอร์และข้าวกล่องนะฮะ แหมยังคงวนกลับมาชอบจริงๆนะฮะ อ่ะวันนี้อัปเดตกันแค่สั้นๆนะฮะ เพราะว่ารูปมีมาเพียงเท่านี้เอง แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมนะฮะ แอดมินจะมาอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะ ตอนนี้แอดมินขออนุญาตไปนั่งมองกล่องข้าวน้องก่อนนะฮะ อยากได้จริงๆนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ